อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา หลอนลี้ลับคลิปนี้ขอนำเสนอ ดูหนังรอบสุดท้ายสยองขวัญณห้างย่านสมุทรปราการ โดยเรื่องเล่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งภายในห้างแถวสมุทรปราการ โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณโอ ที่ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หลังจากที่ได้ไปดูหนังรอบสุดท้าย ทำให้หนังเรื่องนี้ถือเป็นหนังเรื่องราวสยองขวัญในชีวิตของคุณโอเลยก็ว่าได้ ก่อนอื่นต้องบอกว่าโรงหนังแห่งนี้นั้นถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อน ถือว่าเป็นโรงหนังที่ยิ่งใหญ่เอาการ และถ้าเป็นช่วงวันหยุดแล้วคนจะเยอะมาก แต่ในปัจจุบันโรงหนังแห่งนี้ดูจะซบเซาลงไปเยอะ ยิ่งถ้าเทียบกับที่อื่นแล้ว ตอนกลางวันนี้แทบจะนับคนเดินได้เลยทีเดียว ด้วยความที่คุณโอเป็นคนไม่ค่อยได้ดูหนังอยู่แล้ว พอดีวันนั้นคุณโอไปบ้านเพื่อน และเพื่อนก็แนะนำให้ไปดูหนังเรื่องหนึ่ง ซึ่งบอกว่ามันสนุกมาก เมื่อได้ฟังเช่นนั้นคุณโอก็เลยอยากจะไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงบ้าง และอีกอย่าง เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศจึงตัดสินใจเข้าไปซื้อตั๋ว โดยทีแรกตั้งใจว่าจะดูก่อนรอบสุดท้าย แต่ไปไปมามาคุณโอกลับเลยเวลาฉายของรอบนั้นมาประมาณครึ่งชั่วโมง คุณโอก็เลยได้ตั๋วหนังรอบสุดท้ายมาแทน ซึ่งเข้าฉายประมาณช่วงเวลา 4 ทุ่ม โดยที่คุณโอโดยเลือกที่นั่งเป็นที่นั่งแถวหลังสุด ซึ่งจำได้แม่นเลยว่าเป็นที่นั่ง A5 ก่อนหนังฉายคุณโอได้เดินไปเข้าห้องน้ำก่อน โดยห้องน้ำที่นี่นั้นสภาพค่อนข้างจะเก่าและสกปรกซึ่งมองๆกันแล้วก็ดูน่ากลัว แถมตอนเข้าไปก็ยังไม่มีคนเลยคุณโอเลือกเข้าห้องตรงกลาง พอเสร็จกิจช่วงเปิดประตูออกมากำลังจะเดินออกจากนอกห้องน้ำจู่ๆคุณโอก็ได้ยินเสียงกดชักโครกซึ่งเป็นเสียงของห้องข้างๆซึ่งตอนที่คุณโอเดินเข้ามาทุกห้องจะเปิดประตูหมดและไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำเลย คุณโอจึงนึกสงสัยว่ามีคนเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณโอพยายามไม่ใส่ใจและเดินออกไปซื้อขนมจากนั้นก็กลับเข้ามานั่งที่ในโรงหนัง และได้กวาดสายตาสังเกตรอบตัว ซึ่งภายในโรงมีคนดูน้อยมากครับ แถวที่คุณโอนั่งจะไม่มีคนนั่งเลย และพอหนังเริ่มฉายไปได้สักพัก ประมาณสักครึ่งเรื่องได้ หางตาของคุณโอก็เห็นเหมือนมีคนนั่งอยู่แถวเดียวกัน ประมาณ 2-3 คน อยู่ถัดจากที่นั่งของคุณโอไปไม่ไกลนัก ตอนนั้นคุณโอเริ่มงงว่าเขามานั่งตอนไหน เมื่อกี้ยังไม่มีเลย แต่คุณโอไม่ได้หันไปมองตรงๆ เพราะกลัวจะเป็นการเสียมารยาท หลังจากนั้นอีกประมาณ 15 นาที ขนมของคุณโอได้หมด คุณโอก็เลยกะจะเอากล่องใส่ขนมวางไว้ข้างล่าง พอจังหวะที่ก้มตัววางกล่องขนมไว้ข้างล่าง คุณโอได้สังเกตเห็นหัวคนโผล่ออกมาจากเบาะ ซึ่งเป็นเบาะที่นั่งถัดจากคุณโอไปอีกหนึ่งที่ ตอนนั้นคุณโอตกใจมาก คุณโอเลยรีบเงยหน้าขึ้นมา แล้วหันไปดูคนที่นั่งอยู่แถวเดียวกัน แต่คุณโอก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อคน 2-3 คนที่เห็นเมื่อกี้ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นใครเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งคุณโอได้เล่าว่า ตอนนั้นเริ่มมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ และรู้สึกไม่ค่อยดี คุณโอจึงรีบลุกไปนั่งที่นั่งในแถวที่มีคนกำลังนั่งอยู่ ระหว่างนั่งดูหนัง ในหัวก็เริ่มคิดทบทวน ว่าสิ่งที่เจอมันคืออะไรกันแน่ ตอนนั้นมั่นใจว่ามันคือหัวคนแน่ๆ จนกระทั่งหนังจบ คุณโอก็รีบลุกขึ้น เตรียมที่จะออกจากโรงหนัง จังหวะที่กำลังเดินออกจากที่นั่ง คุณโอก็สังเกตเห็นเงาคน 2-3 คน เป็นเงาที่มาจากตรงที่นั่งแถวที่คุณโอนั่งดูเมื่อกี้ก่อนที่จะย้ายมานั่งที่ใหม่ แต่ปรากฏว่าเขากลับมาอีกแล้ว แต่คราวนี้เห็นเป็นลักษณะเงาดำๆ แต่จู่ๆก็ค่อยๆทรุดตัวหายเข้าไปในเบาะที่นั่ง คุณโอเห็นแบบนั้นก็รู้สึกช็อก มือไม้สั่นไปหมด จึงรีบเดินออกจากโรงหนังให้ไวที่สุด และก่อนจะออกจากชั้นที่1โรงหนัง คุณโอได้ลองไปถามน้องพนักงานไปว่า ที่โรงเนี้ยมันมีชัวร์ๆใช่ไหมน้อง แล้วมีโรงไหนอีกไหมที่มันมีว่ามาเลย พนักงานได้ยินก็ทำอ้ำอึ้ง และก็บอกกับคุณโอได้แค่ว่า ผมจะอยู่แค่ข้างล่างครับพี่ จะไม่ขึ้นไปเหยียบชั้นที่นั่งแถวบนเด็ดขาด และไม่สามารถบอกได้ว่าในโรงหนังไหนบ้างที่มีอะไรบ้าง ผมจะอยู่แต่ตรงประตูก็พอละพี่ พอคุณโอได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจทุกอย่าง ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนของคุณโอก็ได้เคยเล่าให้ฟังว่า ตัวเขาเองก็เคยมาดูหนังในโรงหนังแห่งนี้ และก็นั่งที่นั่งแถวบนสุดแบบคุณโอเหมือนกัน ที่สำคัญคือเจอคล้ายๆกับคุณโอเจอด้วย ซึ่งเพื่อนคุณโอก็เล่าให้ฟังว่า ตอนนั่งก็ไม่มีใครมานั่งดูด้วย แต่พอนั่งไปสักพัก ก็มีคนมานั่ง 2-3 คน แต่พอดูหนังจบโรงหนังเปิดไฟ หันไปอีกทีก็ไม่มีใครนั่งอยู่แล้ว และนี่ก็เป็นประสบการณ์ชวนขนหัวลุกที่เกิดขึ้นที่โรงหนังแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในห้างสรรพสินค้า ในย่านสมุทรปราการ ทุกท่านลองไปเดาดูกันนะครับ ว่าเป็นโรงหนังที่ไหน แต่แอดมินคิดว่าคนพื้นที่แถวนั้นก็น่าจะพอเดาได้และก็น่าจะรู้นะครับ ว่าเป็นโรงหนังที่ห้างใด แล้วทุกท่านล่ะครับเคยมีใครมีประสบการณ์หลอนไปดูหนังรอบดึกแล้วเจอแบบนี้บ้างครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับหรือมาแชร์ประสบการณ์กับเรื่องหลอนๆได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนจะกดปิดคลิปไปกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปของทางช่องหลอนลี้ลับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ